ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันศุกร์กลางเดือนธันวาคมนะฮะ และก็ยังคงกลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียลนะฮะ ที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะครับ รวมถึงข่าวประเด็นร้อนๆนะครับในวงการบันเทิงที่เกิดขึ้น วันนี้นั้นมีเรื่องอะไรบ้างติดตามดีกว่าครับในช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยฮะ มากันที่คู่รักพระเอกนางเอกแถวหน้าอย่างเคนภูภูมิและก็เอสเธอร์สุปรีลีลาครับ แต่ที่ต้องร้องอุ้ยคืองานนี้นั้นทั้งคู่ขอให้สัมภาษณ์แยกกันครับ จนถูกตั้งคำถามแล้วก็จับตาความสัมพันธ์รักเจ็ดปีว่ายังหวานอยู่ไหม ซึ่งหลังจากนักข่าวนั้นได้ทราบคำตอบของทั้งคู่เรียกว่าอึ้งกับสถานะที่ขอเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนั่นเองครับ สื่อมวลชนนั้นนะฮะก็สร้างโมเมนต์หวานให้เข้ามาง้อกลางวงสัมภาษณ์กันเลย
ถ้าณตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออขอ เขาเรียกว่าอะไรขอขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าไม่ไม่รีบไม่ไม่รีบตัดสินใจทำอะไรด้วยสติ เราก็ต้องหันมามองไหมว่าเราจะจะเอายังไงต่อกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องเริ่มสร้างใหม่แหละของแบบนี้แต่อยู่ที่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ก็ก็เหมือนต้องก็ตอนนี้ก็ต้องไปจีบน้องใหม่อีกรอบนึงครับ
ก็คือ
ก็ set zero นิดนึงครับ ก็เดินหน้าอย่าเรียกว่าง้อเรียกว่าจีบใหม่ดีกว่า <laughs> อาจจะพลาดไปโดยที่ คือเราคบกันนานนะครับ เราก็อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราอาจจะขาดเราขาดความใส่ใจ เราขาดความ take care ขาดเวลาอะไรเงี้ยแต่พอเราไปที่นู่นแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็ รู้สึกว่าเราก็ตกตะกอนกับกับความคิดของเรา ได้ว่าแบบเออจริง ๆ แล้วเออสิ่งสำคัญมันมันคือมันคือสิ่งที่เราต้องต้องต้องทำเราต้องแสดงออก
ไม่เกินคาดเลยครับสำหรับหุ้น MGI ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์วันแรกก็สุดปัง เพราะกระแสหุ้นนั้นพุ่งแรงเงินสะพัดมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท หลังจากนักลงทุนนั้นครับให้ความเชื่อมั่นในบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน หรือว่า MGI ของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หลังเปิด ไอ พี โอ จำนวน หกสิบ ล้านหุ้น ก็ถูกจับจองหมดเกลี้ยงในพริบตาครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ทุ่มเงินแบบจุกๆ ก็คือนางงามพร้อมใช้อย่างอิงฟ้าวราหะ ที่ทุ่มซื้อไปมากถึง สอง ล้านหุ้นเลยทีเดียว ซึ่งเธอให้สัมภาษณ์ว่าแบบนี้ครับ
ก็คิดมาดีแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ คนก็อยากจะจริงๆ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมลงทุนด้วยกันเพราะคิดว่าไม่มีอะไรน่าจะต้องกังวลค่ะ น่าจะหลังจากนี้น่าจะมีแต่ความปังอยู่แล้ว
ลุ้นราคาไหมจริงๆตอนแรก
ลุ้นลุ้นแต่จริงๆ หวังแบบว่า หวังที่ไม่กล้าหวังว่าอาจจะดีดไปถึงสิบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็ดีดเร็วนะ
เร็วเร็วค่ะแล้วตอนนี้ก็ได้กำไรกัน ฉ่ำอยู่ค่ะ
และในช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะครับมาพูดคุยกับจิมมี่และก็ทอมมี่นะฮะคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่ครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่นั้นได้เบรกงานไปประมาณหนึ่งปีครับล่าสุดเนี่ยทั้งคู่นั้นได้กลับมาเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมกับการตอบรับจากแฟนๆที่เจ้าตัวเปิดใจครับว่าตื้นตันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
จริงก็ <coughs> มันก็มีโปรเจกต์เรื่อยๆนะครับจริงๆของทอมก็มีงานยังมีงานแสดงติดต่อมาแบบของนอกค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี ติดต่อมาแต่ว่าช่วงระยะเวลานั้นที่แบบพับโปรเจกต์ไปพับโปรเจกต์ไปผมก็จะมีงานเรื่องของการร้องเพลงครับจะมาโฟกัสการร้องเพลงมากขึ้น
สำหรับผมเป็นปีที่พัฒนาตัวเองมั้งครับ ในด้านจิตใจแล้วกันใช่ มันเหมือนว่าเราอยากจะเป็นคน ให้สังคมอะได้ตระหนักถึงว่าคนที่คนที่เขามีภาวะทางด้านเนี้ยคือมันเหมือนว่าเขาโดนตัดขาแล้วเขาต้องเดินไปทำงานนะครับ มีสองเรื่องหลักๆก็คือ Survivor เนาะครับที่จะ on ปีหน้า
อืม
แล้วก็มี ดี เอ็ม ดี Land ทู
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรไหม แต่ว่ารอดูแล้วกัน ครับ
สำหรับปีหน้านั้นจะมีผลงานอะไรอีกบ้างนะฮะก็ต้องติดตามนะครับผมสำหรับคู่นี้จิมมี่และก็ทอมมี่ครับผมสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับนักร้องเสียงดีคนนี้ดีกว่าฮะกับพัชชาชนุดมกับผลงานเพลงของเขานะฮะที่ fever มากๆเลยทีเดียวกับเพลงอมจงรวยกับเพลงรวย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 เพลงนี้นะฮะเจ้าตัวบอกแล้วว่าโอ้โหทำให้หลายคนนั้นแซวสนั่นเลยทีเดียวครับ
สไตล์พัชชาค่ะค่ะ ทุกคนก็ไม่ผิดหวังนะคะ ก็พยายามเสิร์ฟอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวเรา แล้วก็ทุกคนชอบอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับเพลงอมจงรวย ตอนนี้ไปที่ไหนทุกคนก็จะเรียกว่าเทพสามตานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ดีใจในฐานะศิลปิน แล้วก็ดีใจในฐานะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วหนึ่งท่าน ก็มีความสุขมากนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณติดตามรับพัชชา แล้วก็ติดตามค่าย Red Clay ด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะฮะที่ติดหูติดปากใครหลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะช่วงของผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนั่นเองครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีความสุขในวันศุกร์นะครับบ๊ายบายครับ